สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ น้องตังพี่ต้นแม่นก
หนึ่ง ต้นแน่นก
วันนี้เรามีอะไรมาโชว์นะ
ไข่
ไข่ไดโนเสาร์มีกี่ใบเอ่ย
หนึ่ง
หนึ่งสีอะไรลูก
บู
สีบลูสอง
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะสาม
สามสีชมพู
สีชมพู พิงใช่ไหม
สี
สี่
สีเขียว
สีเขียวนะคะ โอเคอ่ะ
เขียว
ต่อไปเราจะทำอะไรกันนะ
เอาออกไข่
แกะอ่ะแกะน้องตังแกะสิ
แม่
อ่ะช่วยกันแกะดูซิว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
แม่ขอพี่เปิดไม่ได้
อ้าวเปิดไม่ได้มันมีนี่ไงคะมันมีถุงพลาสติกอยู่นี่ลูกอ่ะเนี่ยถุงพลาสติกแกะได้ไหมเอ่ยแกะได้ไหมครับนี่ไงอ่ะ
ไม่ถูกว่าสีอยู่นะ
นี่นี่อ่ะได้ไหมครับมาแม่ช่วยแม่นกช่วยนะของน้องตังเอาสีบลูใช่ไหมสีบลูนี่สีฟ้ามาดูซิว่าข้างในเป็นรูปอะไรกันบ้างเอ่ยนี่ไงแกะได้แล้วของน้องตังอ่าเปิดซิเปิดได้ไหมครับเปิดเองหรือให้แม่เปิดให้ว้าวมีอะไรเนี่ยอุ้ยมีของอันนี้มีขนมนะคะเป็นลูกอมลูกอมแบบนี้นะคะเป็นลูกอมอ่าแล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวน้อยๆนี่ไดโนเสาร์
ของพี่ ตอนแรกก็มีรถปืน
อ่าแล้วก็มีรถปืนอีกหนึ่งคันนะคะนี่มีรถปืนหนึ่งคันนี่นะคะมีรถปืน
แม่แกะนี้ให้หน่อย
หนึ่งคันอุ้ยล่วงนี่นะคะรถปืน
แต่พี่
อ่าน้องของน้องตังแล้วลูกของน้องตังแกะหรือยังอันนี้เป็นของน้องตัง
มีแต่อันเดียว
ของน้องตังนะคะเป็นแบบนี้ของน้องตังเป็นอะไรเอ่ยไดโนเสาร์เหมือนกันไดโนเสาร์นะคะ
ของน้องปังก็เป็นอันนี้ด้วย
อ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยเหมือนปืนเลยเนี่ยดูนี่มีตัวยิงเลยนี่นะคะนี่อ๋อเป็นตั้งได้นะคะนี่ของน้องตังตั้งได้อย่างนี้นะคะนี่ของน้องตัง
แม่แกะนี้ให้หน่อย
อ่าอันนี้อ่าเรามาดูอ่าต่อไปสีเหลืองนะคะมาแกะสีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะ
แม่แกะ yellow
อ่า yellow อ่าต้นแกะแล้วนะคะเอ๊ะใครดูสิของน้องตังแกะอีกไหมลูกอุ้ยมีอะไรบ้างเอ่ย
ของพี่มีน
เป็นขนมเหมือนกันนะคะขนมเป็นจะเป็นลูกอม
อีโอนี่ของพี่
กินมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวฟันผุ
นี่ด้วย
อ่าโอ้พี่ต้นได้รถถังอีกแล้ว
มีจะเป็นปลาด้วย
รถถังนะคะเป็นรถถังคันเล็กๆนี่ไดโนเสาร์สีเหลืองนะคะไดโนเสาร์สีเหลืองนะคะสีเหลืองนี่ไดโนของน้องตังแกะหรือยังเอ่ยอ่ามาดูนะคะ
แม่ นี่ แม่
อ่าประกอบอ่า
พี่เอาสีเหลืองใส่ปิด
ใส่ไว้เหมือนเดิมเป็นเอ็กไข่สีอ่ะของน้องตังแกะไหมคะแกะไหมลูก
แต่
แกะอ่ะแกะแกะนะคะของน้องตังอันนี้สีอะไรนะพี่ต้น
เยซีน
อ่ะต่อไปสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงนะลูก
กรีน
green อ่ะแกะซิมันมีอะไรทำเป็นไข่ได้เหมือนเดิมไหมน้องตาล ได้ไหมลูก อ่ะดูซิอ่ะสีเขียวแกะเลย ปุ๊บ ว้าวมีอะไร อุ้ย
กบ
อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
กบ
เนี่ย
กบ
กบนะคะ ภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ฟอก
frog มันจะกระโดดด้วยนะกบอ่ะ นี่ กบกระโดดได้ด้วย นี่ อ่ะ อ่ะ ประกอบไข่ไว้เหมือนเดิม สีชมพูตั้งไว้ อ่ะ สี blue นะคะ สีฟ้า อันนี้สีฟ้า blue นะคะ blue อ่ะตั้ง
พี่ทำอย่างนี้เสร็จแล้ว
อุ้ย อ่ะ สีเหลือง yellow ใส่ไว้เหมือนเดิม
หึ
สีเหลือง
เอา
yellow ยังไม่ใส่ลูก อันนี้เดี๋ยวแม่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าของเรามีอะไรบ้าง ประกอบไข่อย่างเดียวก่อน อันนี้สีเขียว green นะคะ อ่ะตั้งตั้งไดโนเสาร์ตั้งสิ ไดโนเสาร์ตั้งให้เพื่อนดูซิว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ของหนูว่าปืนพี่เตาจริงเลย
ไดโนเสาร์ อ่า ไดโนไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ สีเขียว สีฟ้า blue นี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อ่ะมีสี สีอะไร สีแดง ไดโนเสาร์นะคะ สีแดง สีเหลือง มีสีเหลืองอีก สีเหลืองนะคะ สีเหลือง อ่ะดูพี่ต้น กบกระโดด ปุ้ม อ่ะอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ กบจะกระโดดแล้วนะ ตุ้ม อ่าวันนี้แค่นี้นะครับไข่สี่ใบนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เจอกันใหม่นะครั
บ๊ายบาย
บ